สวัสดีค่ะ พบกับช่องของ jasmine tim อีกนะคะ วันนี้ jasmine tim ก็จะพามาไปใช้บัตร แป๊บหนึ่ง ลืมอยู่นี่ จะพาไปใช้บัตร เป็นบัตรเงินเยียวยา กรณีโควิดเนาะของประเทศเกาหลีใต้ก็ได้อยู่ที่ 100,000 วอน ที่จริงเขาได้กันทั้งหมดน่าจะเป็นครั้งที่ 3 แล้วแต่ของทิมเพิ่งทำเป็นครั้งแรกเพราะว่าครั้งที่แล้วก็ตรงกับสัญญาจ้างของทิมหมดอายุพอดี ก็เลยไม่ได้ไปทำเพราะว่ามันหมดสัญญาจ้างพอดี แล้วคราวนี้เถ้าแก่ต่อให้อีก1 ปี ทิมก็เลยพอดีเขาเปิดให้ทำในช่วงเปิดในช่วงมิถุนาอีกครั้งอีกรอบหนึ่งทิมก็เลยไปทำมา ก็จะไปลองใช้กันดูว่า ในบัตร 100,000 วอนต่อ1ครั้งนี่จะได้อะไรมาบ้าง เดี๋ยวเราไปชมกันดีกว่าค่ะ ไปค่ะ
ทิมก็ได้มาทำที่นี่นะคะ ทำที่สำนักงานเขต ก็คือซอนเมียนสโมโซนะคะ คือจุดนี้นะคะ เมื่อก่อนทิมเข้าใจผิดมาโดยตลอดเลย คิดว่าจุดนี้เป็นโรงเรียนนะคะ แต่ที่จริงแล้วเขาคือสำนักงานเขต สำนักงานเขตของซออุนเมียนนะคะ ก็ทิมก็เพิ่งจะทราบเมื่อตอนที่ทิมจะต้องไปทำบัตรเพื่อรับเงินเยียวยา ทิมเพิ่งทราบว่าที่นี่คือสำนักงานเขต ที่จริงทิมก็มาเที่ยวเล่นที่นี่ออกบ่อย บางทีทิมก็ออกมาซื้อของ บางทีทิมก็ออกมารอขึ้นรถเพื่อจะไปที่ตลาดที่อันซองชีจัง ก็ต้องมารอรถที่นี่ บางทีทิมขึ้นรถแท็กซี่มาทิมก็จะบอกเขาว่าถ้าเกิดว่าทิมไม่ได้เอาที่อยู่ไป ทิมก็จะบอกให้เขามาที่ซอนเมียนสโมโซ แต่ทิมไม่ทราบเลยว่าซอนเมียนสโมโซคือ สำนักงานเขตทิมเพิ่งทราบจริงๆค่ะ บัตรนี้ก็สามารถใช้ได้ที่ 7-Eleven หรือเซเว่นนะคะ แล้วก็นงหยอบมาร์ทหรือตามมาร์ทนงหยอบนะคะ แล้วก็ ตามร้านที่มีสติกเกอร์นี้นะคะ ตามร้านที่มีสติกเกอร์นี้ติดอยู่ก็สามารถใช้บริการได้เช่นกันนะคะ ก็เราเข้าไปเราก็ถือบัตรไปถามเขาดูก่อน ว่าสามารถใช้ได้ไหมถ้าเกิดใช้ได้ เราก็ซื้อนะคะ สำหรับทิมไม่ได้โหลดแอป อะไรเข้ามานะคะ ทิม ไปทำที่สำนักงาน ก็ไม่ได้มีการโหลดแอป น่าจะทางสำนักงานเขาน่าจะ กรอกเอกสารกรอกข้อมูลให้เรียบร้อยแล้วเนาะ แต่ถ้าสำหรับคนที่สมัครทางออนไลน์ เห็น คนเกาหลีบอกว่าต้องใช้แอปช่วยนะคะ ต้องมีแอปด้วย แต่สำหรับของทิมคือ ไปทำที่จุดบริการที่สำนักงานเขตก็เลย นำบัตรไปใช้ได้เลยนะคะ
นี่ค่ะของที่ทิมซื้อมาจาก เงินเยียวยาเนาะที่ทางรัฐบาลเกาหลีเขาได้มีนโยบายให้เงินเยียวยาสำหรับชาวต่างชาติ ก็ได้อยู่ที่100,000 วอน ก็ทิมก็จะได้ประมาณ ได้กาแฟ หนึ่งกล่อง240 ซอง อยู่ที่ราคา 22,300 อันนี้คือราคาของ ราคาจริงๆของเขานะคะ แล้วก็ได้ข้าวสารมา 10 โล 10 โลก็อยู่ที่ 33,500 วอน ราคาข้าวสาร ข้าวเจ้านะคะ แล้วก็ เป็นมาม่าเกาหลี มา 2 แพ็ค แพ็คละ 5 ซอง อันนี้จะเป็น โปรโมชั่นแพ็ค 5 ซองบวกอีก 1 ซองได้มา2แพ็ค แล้วก็ถุงมือสำหรับใช้ในทำงานเนาะ แล้วก็น้ำกินมา 2 แพ็ค แล้วก็แตงโมลูกหนึ่ง 14,500 วอน 4,800 วอน กับแตงโมอีก 1 ลูกนะคะ แล้วก็ของอันนี้ก็คือ เป็นก็อยู่ที่ ได้มาประมาณนี้ ที่จริงก็คือยังไม่หมดค่ะ อีก 5,000 วอน แต่ว่าทีมก็กะได้มาประมาณนี้เนาะ ก็คือได้อยู่ที่ 9,500 วอน ก็กดใช้มาอยู่ที่ 9,500 วอน ก็ยังเหลืออยู่ติดบัตรอีก 5,000 วอนเนาะ แต่ว่าทีมก็ไม่ได้กดออกมา ไม่ได้ซื้อออกมาเนาะ ก็อยู่ที่ประมาณนี้ค่ะ
แล้วก็มีแตงโมอีก1ลูกนะคะ ก็อยู่ในวงเงินของ เงินเยียวยา 100,000 วอนที่ทาง รัฐบาลเกาหลีได้ เยียวยาให้กับชาวต่างชาติ สำหรับคลิปนี้ทีมก็ขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่เข้ามารับชมและมาเป็นกำลังใจให้กับช่องของ jasmine tim นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง jasmine tim ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย